สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันกับช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะในคลิปนี้ พาคุณผู้ชมส่องสีหน้าล่าสุดของนายณภัทรหลังจากมีข่าวลือว่อนกับใบเฟิร์นแล้ว สีหน้าล่าสุดนายณภัทรท่ามกลางข่าวลือ หลายคนก็จับตาและรอติดตามความเคลื่อนไหวของนายณภัทรเสียงสมบูรณ์และใบเฟิร์นพิมชนก หลังจากเขาทั้งคู่มีข่าวเลิกลากันแล้ว ล่าสุดดาราสาวชื่อดังครีพัสวีพีชสอนอัครภาค่ะได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวครีพัสวีเป็นภาพคู่กับหนุ่มนายเมื่อได้เจอกันค่ะโดยได้เผยแคปชั่นบรรยายเรื่องราวว่าขอควงหน่อยนะคะพร้อมแท็กนายณภัทรกันมาตั้งแต่เด็กละรักและเอ็นดูเหลือเกินได้แท็กแม่หมูพิมพกาด้วย Is always good to see you bro much love so so ท่ามกลางหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของพี่น้องคู่นี้และทำให้เห็นสีหน้าล่าสุดของหนุ่มนายณภัทรหลังหลายคนห่วงเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเจอข่าวลือเลิกกับแฟนสาวค่ะรอช้าค่ะขอพาคุณผู้ชมส่องสีหน้าของพระเอกหนุ่มของเรากันแล้วไม่ลืมที่จะส่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเข้ามาให้กับพระเอกหนุ่มของเราด้วยนะคะ